สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอายเหมือนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานั่นเอง เป็นไงบ้างคะเด็กๆ จากครั้งที่แล้วที่คุณครูได้ ทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับร่างกายของเรา การดูแลอวัยวะภายนอก การดูแลอวัยวะภายในช่องปาก เป็นไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย ในวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องครอบครัวของเรานะคะ ครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นสังคมแรกของทุกคน ดังนั้นครอบครัวจึงมีความสำคัญมากที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวอยู่กับผู้อื่นในสังคมได้ เราจึงต้องเข้าใจถึงความสำคัญของครอบครัวเป็นอันดับแรกนะคะ ความหมายของครอบครัวนะคะ หมายถึงคนตั้งแต่2คนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงาน ทางสายเลือด ทางการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม หรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้ความหมายของครอบครัวกันไปแล้วเนี่ย ต่อมาเราก็จะมารู้ว่าภายในครอบครัวของเราเนี่ย มีสมาชิกประกอบไปด้วยใครบ้าง ครอบครัวของเราเนี่ยประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก หรือพ่อกับลูก แม่กับลูก ปู่ย่ากับหลาน ยายกับหลาน แต่บางครอบครัวอาจมีลุง ป้า น้า อา ปู่ย่า ตายายอยู่ด้วย แล้วแต่บางครอบครัวแตกต่างกันออกไปนั่นเอง ต่อมาครอบครัวเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น2ลักษณะคือ 1. ครอบครัวเดี่ยว เป็นกลุ่มคนประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูก 2. ครอบครัวขยายจะประกอบไปด้วย พ่อแม่และลูก ตลอดจนถึงเครือญาติของพ่อแม่ เช่น ปู่ย่าตายาย รวมทั้งลุงป้าน้าอาอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ ซึ่งเนื้อหาบางส่วนก็จะเชื่อมโยงในรายวิชาสังคมศึกษานั่นเองนะคะเด็กๆ ในแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะมีความรักความผูกพันมีให้กันในครอบครัวของแต่ละครอบครัวนะคะ ความรักความผูกพันในครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต่อการเป็นครอบครัวที่อบอุ่นทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีความสุขกายสบายใจนะคะ ความรักความผูกพันในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะต้องพึงปฏิบัติให้เหมาะสม จะต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การแสดงความรักความห่วงใยกันภายในครอบครัว เช่น โอบกอด หอมแก้ม เพราะการแสดงความรักต่อกันทำให้ความสัมพันธ์ครอบครัวเนี่ยมีมากขึ้น รวมทั้งพูดจาไพเราะและพูดให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะเมื่อสมาชิกภายในครอบครัวมีปัญหาหรือผิดหวังนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อ 2 ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน เช่น พี่น้องให้ความเคารพและให้เกียรติกัน ลูกหลานให้ความเคารพและเชื่อฟังพ่อแม่ปู่ย่าตายายและผู้ปกครอง เด็กดีต้องให้ความเคารพพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่นะคะเด็กๆ ข้อที่ 3 เอาใจใส่สุขภาพซึ่งกันและกัน เช่น ชวนกันออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงบุหรี่หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และร่วมกันดูแลคนป่วยในครอบครัว ข้อที่ 4 ทำงานบ้านโดยที่ทุกคนในครอบครัวควรแบ่งหน้าที่และช่วยเหลือร่วมมือกัน เช่น ทำอาหาร รดน้ำต้นไม้ กวาดบ้าน ถูบ้าน เก็บของเล่นเมื่อเล่นเสร็จ เพราะการช่วยเหลือกันในครอบครัวแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจต่อกัน ทุกคนจึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเอง ข้อที่ 5 ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เช่น การประกอบอาหารร่วมกัน การรับประทานอาหารร่วมกัน การไปทำบุญ ไปท่องเที่ยวร่วมกันทั้งครอบครัว เพราะการทำกิจกรรมร่วมกันทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี และสร้างความอบอุ่นในครอบครัวมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจความหมายของครอบครัว ความรักและความผูกพันภายในครอบครัวกันบ้างไหมเอ่ย ครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นสังคมแรกของทุกคนเลยที่มีความสำคัญมากที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวอยู่กับผู้อื่นภายในสังคมได้นะคะ ความรักความผูกพันภายในครอบครัวก็สำคัญ อย่างเช่นการทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัวเนี่ยก็จะช่วยทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความรักมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การไปทำบุญในวันพระพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็การทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ หรือ อาจจะไปเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่จะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยอบอุ่นและมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูก็มีชิ้นงานมาฝากเด็กๆ1ชิ้นงาน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีชิ้นงานมาฝากเด็กๆ1ชิ้นงานนะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปกิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในครอบครัวของเด็กๆเอง ที่แสดงถึงความรักและความผูกพันในครอบครัวมา1ภาพ วาดลงในสมุดนะคะเด็กๆ พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม คุณครูรอดูผลงานอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ